หนังไก่ทอด
ขึ้นวิดีโอหนังหำ เพชรเพชร เพชรกันหยัด
นี่ก็ดูตั้งหลายรอบมานั่งหัวเราะคนเดียว
เพชรกันหยัด
ตัดเอง ตัดเองหัวเราะเองอยู่นั่นแหละ
เพชรกันหยัด
นานไหมก็ที่กรอบกระทะ
ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะมันทอดง่ายนะ
น้ำอ้อย
ตำตะเปิดเขาตำตีนไก่
น้ำอ้อยสด
แล้วก็ตำซั่วแล้วก็ตำตำปลาร้า
หวานมากหวานมากหวานหอม
ตำซั่วตำซั่ว ตำซั่ว
มาได้ครับมันตำตกให้คู่หน่อย
โอ้นี่ อร่อยไม่อร่อยกับครูมา
แล้วก็ตำ
โนนพุทรานู่นน่ะ
ตำไข่ไข่เค็ม เยอะนะขวดเอง
ขนมจีนน้ำยาซาดิส
ถึงว่า
ที่น่ะมาก็บ้านนี้เออ
บ้านติด มองบ้านติด
ออกมาช่วยกันก็นี่ไง
เขาบ้านเย็นทีเดียวค่ะสามสี่โมงเย็นเขาบ้าน
ไปนั่งไปนั่งจะตำตำซั่วเขาก่อน
<laughs> คนชั่วจะตำซั่ว สีสวยแล้ว
ลองเลย
ลองตักดูดิ
ลองเลยคนลองเลย
อะไรนะครับ
ไม่ต้องเก็บค่าแล้ว
เอาเดี๋ยวเขาจะแต่งชุดลิเกมา ถ่ายทีวีเด้อ
เขาแต่งเขาแต่งเขาขายได้เต็มเลยเดียว เรียกเรื่องตามสบาย แม่ออเดอร์ กับของเหนื่อย
หมู่บ้านน้องพุทรา โอ้รอสามสิบ
ตัวสองบาท
โอ้มันคิดทุกวัน
อาจารย์ หาคุดปูขายเนี่ยล้านตัวก็ได้สองล้านเหรอ
โอ้ยทางเดินไปได้เวียดนามอ่ะ
อาจารย์ คือว่าไง
จากวันที่ไหนสองวัน โอ้ยแค่รู้เดี๋ยวก็ แห้งๆแล้วคงคงดู เอาเด้อ เราจะดีขึ้นปะ งานก็เด็ก
อืมสีสวย ตำชาติชั่วตำชั่ว
ไม่ใช่ที่ว่าตำทั่ว ทั่ว ใช่ค่ะทั่ว พวกอะไร
สามสิบบาท
ไปเอาไปเป็ด
โอ้หัวรวย
ตัวรวย
สามสิบไก่นะครับ
ตัวใครตัวมันนะคะ
ใส่ใบมะกรูด ใส่แล้วก็วิ่งหนีเข้ามา
แล้วใครจะมายืนคนอยู่เลย
แหลกแหลก
รัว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 
มันก็กรอบเอง
ใส่ใส่ไม่ได้ใช่ไหมก่อนเย็น
จ้ะ
ได้เลย
เย็นค่ะ
ขึ้นแล้ว